สถานการณ์โดยรวมโควิด สิบเก้า ยังคงหนักนะครับวัคซีนถูกรับรองโดยสหภาพยุโรปแล้วก็ถูกสหภาพยุโรปก็จะถูกนำมาใช้ก่อนวัคซีนที่ว่าก็เป็นของบริษัทของสหรัฐอเมริกาโดยส่วนใหญ่เลยนะฮะของจีนกำลังตอนนี้เพิ่งค้นพบค้นเจอกำลังทดลองอยู่นะฮะ ก็ทดลองอยู่แต่ก็เอาไปฉีดแล้วนะฮะเพราะว่าจีนกับรัสเซียมองว่าเป็นเรื่องวิกฤตและเขาเชื่อว่าไม่จำเป็นจะต้องผ่านเฟสที่สี่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ย สามารถที่จะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ล่วงหน้าก่อนเพื่อนเลย นะครับซึ่งวัคซีนโควิด สิบเก้า จะต้องใช้เวลาหลายปีนะฮะแล้วก็อย่างน้อยสองปี นะฮะที่จะเจอก่อนแต่ว่าปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาสามารถมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ก่อนเพื่อนแล้วก็ผ่านเฟสสี่ได้ก่อนเพื่อน นะครับคงเป็นคำตอบนะว่าใครเป็นผู้นำวัคซีนโควิด สิบเก้า มาปล่อย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจบางคนบอกผมใส่เสื้อหนาว นะวันนี้ที่ผมมาทำรายการนะก็เป็น outdoor เป็นนอกสถานที่อากาศค่อนข้างจะหนาวเลยทีเดียว มาดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจน้ำมันก็เริ่มดิ่งแรงนะครับทองคำก็ลงกังวลโควิดแพร่ระบาดนะฮะกลายพันธุ์ นะครับนะแล้วก็หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดในกรอบแคบๆราคาน้ำมันดิ่งราว สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากความกังวลของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์นะครับระบาดเร็วขึ้นกว่าเดิม ถึงร้อยละเจ็ดสิบ ทำให้สหราชอาณาจักรนะครับต้อง ชัตดาวน์พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศและกระตุ้นให้ยุโรปต้องยกระดับความเข้มข้นของข้อจำกัดต่างๆส่วนทองคำขยับลงหลังดอลลาร์แข็งค่าขณะที่วอลล์สตรีทนะครับฟื้นตัวในช่วงท้ายๆปิดลบในกรอบแคบๆนี่คือสภาวะเศรษฐกิจ ในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ก็บอกว่าไม่ต้อง ตื่นตระหนกนะครับ ไวรัสกลายพันธุ์นะครับชี้เป็นเรื่องปกติของโรคระบาดใหญ่ นะครับองค์การอนามัยโลก เตือนอย่าวิตก ตระหนกแต่อย่างใดนะครับ ต่อการปรากฏตัวของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับใกล้ ในสหราชอาณาจักรที่ระบาดเร็วขึ้นกว่าเดิมถึงร้อยละเจ็ดสิบ ระบุมันเป็นวิวัฒนาการตามปกติของโรคระบาด นอกจากนี้บรรดาเจ้าที่องค์การอนามัยโลกนะครับยังถึงขั้นมองในแง่บวกกับ <coughs> การตรวจพบ สายพันธุ์ใหม่ของโควิดที่กระตุ้นความกังวลแก่หลายประเทศจนต้องออกข้อจำกัดการเดินทางจากสหราชอาณาจักรและแก่แอฟริกาโดยระบุมันแสดงให้เห็นว่าวิธีการใหม่ๆสำหรับการแกะรอยไวรัสนั้นกำลังได้ผลบรรดาเจ้าที่องค์การอนามัยโลกอ้างอิงจากข้อมูลของสหราชอาณาจักร ระบุว่าไม่พบหลักฐานว่าการกลายพันธุ์ของไวรัสทำให้คนไข้มีอาการหนักกว่าเดิมหรือ มันเป็นอันตรายแก่ชีวิตมากกว่าไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ในปัจจุบัน แม้ดูเหมือนว่ามันจะแพร่ระบาดง่ายขึ้นกว่าเดิม ก็ตามนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่โจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนใหม่ก็ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สร้างความเชื่อมั่น ต่ออเมริกันชนเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนทำการฉีดวัคซีนนะครับโดสแรกนะครับการฉีดวัคซีนมีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ นะครับในความพยายามเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของวัคซีนก่อนที่จะแจกจ่ายในวงกว้างในปีหน้า โจไบเดนบอกว่าการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ที่ฆ่าชีวิตอเมริกันชนไปกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน จากผู้ติดเชื้อ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน จะถูกจัดวาง สำคัญในระดับต้นๆเมื่อครั้งที่เขาดำรงตำแหน่งวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับทั้งนี้ด้วยวัย เจ็ดสิบแปด ปีไบเดนอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง สำหรับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะตอนนี้ปรากฏว่า วัคซีนของสหรัฐนะครับสามารถที่จะ นำมาฉีด <coughs> ให้กับ คนทั่วโลกได้แล้วไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเองนะฮะส่วนรัสเซียกับจีน วัคซีนของทั้งสองประเทศนี้ยังไม่ไม่ผ่านเฟสสี่นะฮะแต่ก็นำมาฉีดก่อน อย่างไรก็ตามฮะผมเคยเรียนได้อธิบายไปแล้วว่าสหรัฐอเมริกาสามารถมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ก่อนเพื่อน นะไม่รู้เอาโควิด สิบเก้า มาจากไหนฮะล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ปีในขณะที่ประเทศอื่นนั้นก็ยังเขาเรียกว่าทำไม่สมบูรณ์เท่ากับสหรัฐอเมริกาเลยสหรัฐอเมริกาเนี่ย เก่งนะมีโควิด สิบเก้า ล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ปีก็คงเป็นคำตอบนะ นะฮะการค้นพบว่าโควิด สิบเก้า นั้นแพร่ระบาดครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาและครั้งที่สอง ในฝรั่งเศส นะฮะและครั้งที่สามถึงมาที่อู่ฮั่นประเทศจีนเนี่ยคงเป็นคำตอบนะครับว่าโควิด สิบเก้า นั้นต้นตอของมันมาจากที่ไหนแน่ ในขณะที่ผลการทดลองวัคซีนของจีนมีประสิทธิภาพ อี ยู อนุมัติวัคซีนไฟเซอร์ของสหรัฐอเมริกาเชื่อต้าน โรคนะครับโควิดกลายพันธุ์ ได้ด้วย นะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของ ชิโนวัคไบโอเทคนะครับผู้ผลิตสัญชาติจีนนะครับ สำแดงประสิทธิภาพในการทดลองขั้นสุดท้ายในบราซิลตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะเพิ่งมาเจอนะครับของจีนเพิ่งสำเร็จขณะเดียวกันสหภาพยุโรปได้ไฟเขียวให้วัคซีนของ ไฟเซอร์และก็ BioNTech ของสหรัฐอเมริกา เป็นที่เรียบร้อยแล้วเปิดทางสำหรับการเริ่มวัคซีนทั่วรัฐสมาชิกในไม่กี่วันหลังผ่านคริสต์มาสพร้อมเชื่อมั่นว่าจะสามารถ ต้านโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่เป็นกลายพันธุ์นะที่กำลังแพร่ระบาดในสหราชอาณาจักรได้ด้วย นะครับโควิด สิบเก้า ยังคงหนักนะครับไม่หยุดสะสมในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ ทะลุเข้าไป สิบแปด ล้านคนเข้าไปแล้ว นะครับสหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สะสมเข้าไป สิบแปด ล้านคนจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับในขณะที่โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ยังคงแพร่ระบาดอย่างหนักไปทั่วประเทศ ตัวเลขดังกล่าวเป็นการตอกย้ำว่าสหรัฐอเมริกาคือชาติที่ติดเชื้อเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่มากที่สุดในโลกนะครับอเมริกันมีผู้ติดเชื้อสะสม สิบแปดจุด สิบแปด ล้านนะครับ หกพัน กับ หกสิบเอ็ด คนในนั้นเสียชีวิตกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รายนะครับ ประเทศแห่งนี้เริ่มโครงการฉีดวัคซีนเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนหลังจากที่อนุมัติใช้ วัคซีนที่พัฒนาโดยไฟ <coughs> ไฟเซอร์แล้วก็ไบโอเอ็นเทคแล้วก็ และ โมเดอร์นา <coughs> นะครับวัคซีนเหล่านี้ก็มาจากสหรัฐอเมริกา ทั้งหมดเลย นะครับในขณะที่เกาหลีใต้ก็สั่งปิดนะครับ สกีรีสอร์ทแหล่งท่องเที่ยวฤดูหนาวสกัดโควิด สิบเก้า นะครับ รัฐบาลเกาหลีใต้สั่งปิด สกีรีสอร์ทนะครับบรรดาแหล่ง ท่องเที่ยวยอดนิยมในฤดูหนาวนะครับเพื่อสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สาม ซึ่งพบว่ายากแก่การควบคุมโดยเฉพาะในเขตเมืองหลวงที่มีประชากรหนาแน่น นายกรัฐมนตรีซุงเซควีนะครับแถลงบอกว่ารัฐบาลจะปิดสกีรีสอร์ทและแหล่งท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวตั้งแต่ นะครับช่วงปลายปีจนถึงปีหน้า รวมถึง ห้ามทำกิจกรรมการรวมตัวเกินสี่คนและมีมาตรการคุมเข้มร้านอาหารต่างๆเพื่อ กดตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันลงไปให้ได้นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ผวากันทั้งเครื่องบินเลยทีเดียวผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะมีอาการ ชักแล้วก็ตายขึ้นมาบนเที่ยวบินของสหรัฐอเมริกา นะครับสายการบิน United Airlines นะครับ กำลัง รวบรวมร่วมมือกับศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ติดต่อทุกคนที่อยู่บนเที่ยวบินลำหนึ่งจากออกัส โดสู่ ลอสแองเจลิสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังพบว่าผู้โดยสารคนหนึ่งซึ่งเกิดล้มฟุบพับ นะฮะบนเครื่องบินและเสียชีวิตในเวลาต่อมาอาจติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ ชายคนหนึ่งบนเที่ยวบิน ห้าเก้าหนึ่ง ของสายการบิน United Airlines มีอาการฉุกเฉินด้วยการทางการแพทย์ ทำให้เครื่องบินต้องเบี่ยงไปจอดที่นิวออร์ลีนระหว่างนั้นลูกเรือได้แจ้งว่าผู้โดยสารคนดังกล่าวเกิดสภาวะหัวใจหยุดเต้นจึงทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือ ซี พี อาร์ นะครับต่อมาก็ทีมแพทย์นะครับโรงพยาบาลท้องถิ่นก็ยืนยันว่าเขาเสียชีวิตแล้ว โฆษกของสายการบินยืนยันว่ามีภรรยาของเขาบอกกับหน่วยกู้ชีพว่าเธอสามีของเธอมีอาการป่วยคล้ายโควิด สิบเก้า นะครับ นั่นก็รวมถึงการไม่ได้กลิ่นไม่รู้รสอาหารแต่ตอนนั้นไม่เคยได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ นะครับโฆษกของ United Airlines บอกว่าก่อนเช็คอินขึ้นเครื่องผู้โดยสารรายนี้ได้รับการรับรองจากการตรวจ นะครับของสายการบิน ว่าเขาไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าติดโควิด สิบเก้า และมีไม่มีอาการใดๆที่เกี่ยวข้องกับ นะครับโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ถ้อยแถลงของบริษัทได้ติดต่อไปยังครอบครัวของชายดังกล่าวและแสดงความเสียใจ กับพวกเขาที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักซึ่งก็เป็นเรื่องช็อกกันเลยนะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่าขึ้นบัญชีดำจีนรัสเซียอีกหนึ่งร้อยแห่งนะฮะเป็นบริษัท นะครับ อ้างพัวพันกับกองทัพ รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเผยแพร่รายชื่อบริษัทจีนและรัสเซียจำนวนหนึ่งร้อย แห่งนะครับที่ถูกขึ้นบัญชีดำห้ามซื้อสินค้าและเทคโนโลยี หลากหลายประเภทของอเมริกันโดยอ้างว่าบริษัทเหล่านี้มีความสัมพันธ์กับกองทัพ ทั้งสองประเทศซึ่ง หลักของสหรัฐอเมริกาหรือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังคงใช้หลัก American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนหลักชาตินิยมสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและก็สงครามอาวุธ เป็นเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะโจรอินอินอิเหนาเนี่ยนะฮะอินโดนีเซียนะครับวาดแบงค์ปลอมใช้เอง แถมขายนะฮะยังรับว่า มีไว้ แบบมึนๆนะครับนะฮะเป็นเรื่องอุทาหรณ์สอนใจนะคนใช้เงินสด <laughs> เมื่อ ชาวอินโดนีเซียคนหนึ่งถูกมิจฉาชีพหลอกจ่ายธนบัตรปลอม แถมยังน่าเจ็บใจตรงมาที่ปลอมแบบไม่เนียนอีกด้วย นะครับกลโกงของมิจฉาชีพ นะครับสุดแสบหน้าขันนะที่เมืองซามารินดาในจังหวัด กาลิมันตันตะวันออกของอินโดนีเซียมีชายคนหนึ่งเขาแจ้งความว่าถูกคนร้ายหลอกจ่ายธนบัตรปลอมนะครับเพื่อแลกกับสมาร์ทโฟนนะครับธนบัตรปลอมเนี่ย เงินจำนวน หนึ่งแสน รูเปียนะครับที่คนร้ายทำขึ้นหน้าตาก็แปลกๆนะฮะเพื่อเข้าใจชัดเจนต้องเทียบกับ ดูกับธนบัตรจริง <laughs> คนงานงงว่าหนุ่มที่ถูกหลอกนั้นถูกหลอกไปได้ยังไงนะเขาเล่าตำรวจให้ตำรวจฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณเที่ยงคืน โดยทั้งผู้ขายและผู้ซื้อได้นัดมาหมายมายังสถานที่ เวลาเพื่อเรียกเปลี่ยนสินค้าสินค้านะครับ ทันทีที่เจอกัน คนขายก็ได้ส่งโทรศัพท์มือถือให้แก่ลูกค้าซึ่งคร่อมอยู่บนโทรศัพท์มือถือและติดเครื่องไว้ตลอดเวลาส่วนอีกฝ่ายก็ยื่นธนบัตร ปึกหนึ่ง นะครับ ตามราคาที่ตกลงไว้คือ เก้าแสน รูเปีย นะครับหรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วรีบขับรถออกไปทันที สักพักพ่อค้าก็เริ่มเอะใจเอาธนบัตรมาตรวจดูก็พบว่าตัวเองถูกหลอกนะจ่าย ธนบัตรปลอมจำนวน หนึ่งแสน รูเปียที่วาดขึ้นแบบลวกๆด้วยความตกใจ โมโหนะครับและพยายามขับรถไล่ตามคนร้ายแต่ก็สายไปเสียแล้วนะฮะ เหยื่อไม่ทันสังเกตไม่ทันมองเห็นว่าเป็นเงินจริงหรือไม่เนื่องจากตอนนั้นดึกมาก และเมื่อเหยื่อเริ่มตรวจนับเงินคนร้ายก็รีบหลบหนี ไปทันที พอเหยื่อสังเกตเห็นว่าเป็นธนบัตรปลอมก็ตกใจ <laughs> พยายามจะไล่ตาม คนร้ายแต่ไม่รู้ว่าหนีไปไหนแล้วตำรวจก็ระบุแบบนั้นข่าวที่เป็นที่โจษจันอย่างกว้างขวางใน หมู่ชาวเน็ตของอินโดนีเซีย นะฮะซึ่งต่างประหลาดใจว่าคนขายไม่รู้ได้อย่างไรว่าเป็นเงินปลอม บอกว่าตายละ ขนาดเด็กสามขวบยังดูออกว่ามันปลอมนะครับเจ้าของบัญชีชื่อซูไบดะกล่าวโชคดีนะยังเป็นกระดาษไม่ใช่ใบไม้นะก็มีคนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เออก็เป็นเรื่องแปลกๆฮะในในประเทศแต่ละประเทศนะซึ่งก็นำเสนอ ในขณะที่ วานี นาวานีคู่ปรับของวลาดาเมียปูตินอ้างว่าถูกสายลับของรัสเซียลอบฆ่า นะครับวางยาใส่กางเกงในนะฮะอเล็ก นาวาเนียนะครับซึ่งเป็นนักการเมืองฝ่ายค้านของรัสเซียซึ่งเป็นคู่ปรับของวลาดิเมียร์ปูตินบอกว่าสามารถหลอกให้สายลับรัสเซียคนหนึ่ง เปิดเผยรายละเอียดแผนลอบสังหารตนเมื่อปีกลางปี โดยได้ทราบว่าคนร้ายนำสารพิษใส่ไว้ในกางเกงในนะครับแล้วเขาถูกส่งตัวยังเยอรมนีในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาหลังหมดสติ ระหว่างขึ้นเครื่องบินไป ไซบีเรีย และก็ไปยังมอสโกนะครับทางการเยอรมนีระบุว่าเขาตกเป็นเหยื่อความพยายามลอบสังหาร และก็ทำสารพิษทำลายประสาทประสาทนะครับโนวีช็อกซึ่งรัฐบาลตะวันตกส่วนใหญ่ ก็เชื่อถือและก็สรุปมาแบบนั้นนะซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในรัสเซีย นะครับอีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจก็คือศาลสูงของฮ่องกง นะครับก็มีคำสั่งให้กฎหมายห้ามสวมหน้ากากในม็อบใช้ได้ต่อไป สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าศาลฮ่องกงนะครับซึ่งเป็นศาลสูงพิพากษาให้ คำสั่งห้ามการสวมหน้ากากในที่ชุมนุมไม่ขัดกับกฎหมายนะครับ รัฐธรรมนูญของฮ่องกงสร้างความผิดหวังอย่างมากให้กับนักเคลื่อนไหวฝ่ายเรียกร้องประชาธิปไตยเป็นอย่างมากนะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ สถานการณ์โดยรวมโควิด สิบเก้า ยังคงหนักนะครับวัคซีนถูกรับรองโดยสหภาพยุโรปแล้วก็ถูกสหภาพยุโรปก็จะถูกนำมาใช้ก่อนวัคซีนที่ว่าก็เป็นของบริษัทของสหรัฐอเมริกาโดยส่วนใหญ่เลยนะฮะของจีนกำลังตอนนี้เพิ่งค้นพบค้นเจอกำลังทดลองอยู่นะฮะ ก็ทดลองอยู่แต่ก็เอาไปฉีดแล้วนะฮะเพราะว่าจีนกับรัสเซียมองว่าเป็นเรื่องวิกฤตและเขาเชื่อว่าไม่จำเป็นจะต้องผ่านเฟสที่สี่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ย สามารถที่จะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ล่วงหน้าก่อนเพื่อนเลย นะครับซึ่งวัคซีนโควิด สิบเก้า จะต้องใช้เวลาหลายปีนะฮะแล้วก็อย่างน้อยสองปี นะฮะที่จะเจอก่อนแต่ว่าปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาสามารถมี วัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ก่อนเพื่อนแล้วก็ผ่านเฟสสี่ได้ก่อนเพื่อน นะครับคงเป็นคำตอบนะว่าใครเป็นผู้นำวัคซีนโควิด สิบเก้า มาปล่อย ส่วนการกลายพันธุ์นั้นองค์การอนามัยโลกบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มีการกลายพันธุ์นะครับสำหรับการแพร่ระบาดเกิดขึ้นแต่การกลายพันธุ์นั้นมันก็เกิดความรุนแรงฮะ ในหลายประเทศไม่ยอมรับให้อังกฤษเดินทางเข้าไปแต่การกลายพันธุ์ครั้งนี้เขาก็มีความเชื่อว่าวัคซีนที่มีอยู่ซึ่งฉีดเป็น สองครั้งนะฮะ ก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้โดยรวมสถานการณ์ของโลกตอนนี้ยังคงหวาดวิตกเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่กลับมาแพร่ระบาดอย่างหนักอย่าลืมนะครับในเชิงสถิติ สิบสาม ธันวาคม สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้นตามสถิติผมเรียนย้ำแน่ว่ามันจะระบาดและตอนนี้มันคงเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ทั้งภัยธรรมชาติและก็การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่หนักมากเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ลูกหลานของพวกเรา กำลังเติบโตท่ามกลางกระแสสังคมวัตถุนิยมต่างๆเหล่านี้ สังคมที่มีแต่ความรีบเร่ง
ภาพคนร้ายสวมใส่กางเกงยีนสวมรองเท้าผ้าใบหมวกแก๊ปใส่หน้ากากอนามัย
วุ่นวาย แก่งแย่ง และไม่พบกับความสงบ จนบางครั้งพวกเราคงหลงลืมไปแล้วว่าเราเคยมีความสุขกันอย่างไร และอาจจะลืมคิดไปว่าที่เราเป็นอยู่นี้มันดีอยู่แล้ว มีบางคนที่อิจฉาคนไทย ที่เรามีอาหารที่อร่อย มีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆมากมาย มีคนไทยที่น่ารักและใจดี
I love it. It's very nice. It's very safe and I feel very comfortable and we've had a lovely time. I really like the culture. I just love Thailand. I fell in love in Thailand.
และที่สำคัญ เรามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงรักและห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ พระองค์ท่านทรงอยากเห็นคนไทยมีความสุข ความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง
อยู่อย่างพอเพี
นั่นคือความสุขที่ยั่งยืน
ยง ใกล้ตัวความสุขยังมี
อย่างแท้จริง
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้น
และเราโชคดีที่มีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่
พร้อมเสียสละ
เป็นผู้น้อมนำพระราชปณิธานนั้น
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
ไปสู่คนไทย
พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน